สวัสดีครับ วันนี้ YouTube ช่องมหาบ้านๆ หลากสไตล์นะครับ พามาที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาชมความงามของวังบาดาลนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ นี่คือด้านหน้าบริเวณวัดนะครับ มีร้านค้ามากมายนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ วังบาดาลนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวยงามมากนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษไม่ควรพลาดนะครับ วัดไตรมิตรอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ วังบาดาลนะครับ ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่สร้างได้สวยงามมากนะครับ วังบาดาลนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของวัดไตรคือบริเวณด้านหน้าวัดนะครับ สถานที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับ นี่คือสถานที่แห่งใหม่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ วังบาดาลนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ จับ GPS มาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมความงามของวังบาดาลนะครับ ต้องมาดูให้เห็นกับตาตัวเองนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นั่นแหละครับ มาถึงแล้วนะครับ เกาะนาคเมืองบาดาลวัดไตรสามัคคีนะครับ ถือว่าทำได้สวยงามนะครับ เกาะนาคเมืองบาดาลนะครับ วัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อีกมุมหนึ่งของ เกาะนาคเมือง บาดาลนะครับ บริเวณนี้เป็นกระต๊อบพระอริยสงฆ์ศรีสะเกษนะครับ หลวงปู่สวงแล้วก็หลวงปู่มุนนะครับ ครับนี่ก็คือเกาะนาคเมืองบาดาลวัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ขอเรียนเชิญ พุทธทาสาธุชนทุกท่านนะครับ ที่มีโอกาส เดินทางมาเที่ยวนะครับ และมาทำบุญด้วยศรัทธานะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศ ที่เกาะนาคเมืองบาดาลวัดไตรสามัคคีนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ